นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับของการเปิดตัว Honda HR-V ใหม่ 2023 นะครับ ซึ่งเจ้า HR-V ใหม่ 2023 นี้จะจำหน่ายที่ตลาดสหรัฐอเมริกานะครับ จะเปิดตัวในช่วงฤดูร้อนนี้แล้ว แหมดูรูปทรงแล้วมันก็มีความแตกต่างกับ Honda HR-V ใหม่ของบ้านเราเหมือนกันนะ มาดูภายนอกกันบ้างนะครับ เริ่มจากทางด้านหน้า หน้ารถก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูมุมแล้วมันจะมีความลาดเอียงกว่าตัวปัจจุบันนะ ตัวปัจจุบันมุมหน้าตรงกระจังหน้ามันจะดูตั้งๆนะฮะ แต่ตัวนี้มันจะดูแบบลาดเอียง ไฟหน้านั้นก็จะมีความลาดเอียงไปด้วยนะครับ ส่วนกระจังด้านหน้านั้นก็จะออกแบบมาเป็นรูปทรงหกเหลี่ยม ส่วนทางด้านล่างสุดก็จะเปิดเป็นช่องตะแกรงตะข่ายนะครับ แล้วก็ที่มุมซ้ายขวานะฮะก็จะเป็นช่องอากาศที่เป็นรูปทรงแนวตั้งทั้งซ้ายทั้งขวา ในส่วนของฝากระโปรงก็จะมีการออกแบบมาให้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีสันนูนขึ้นมาเล็กน้อย ทางด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมีการออกแบบมาให้ดูเรียบๆนะฮะ แต่ในส่วนที่เปลี่ยนไปก็คือมือจับนะครับ มือจับประตูหลังก็ไม่ได้อยู่ที่เสา C แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งปกติแล้วอยู่ตรงที่ประตู มาดูทางด้านท้ายรถกันบ้างนะครับ ไฟท้ายรู้สึกว่ามันจะเล็กลงนะฮะ แต่ก็ดูแล้วมันก็จะมีความโฉบเฉี่ยวขึ้น คือดูโดยรวมแล้วนะครับ การออกแบบสำหรับตลาดอเมริกานี่ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างเรียบง่ายกว่ารุ่นก่อนนะฮะ แต่ดูไปดูมาแล้วมันก็จะเหมือนกับ Mazda CX-5 เลยนะครับ เจ้า HR-V 2023 สำหรับเวอร์ชันอเมริกาตัวนี้นะ และ Honda HR-V ใหม่ 2023 เวอร์ชันอเมริกานะครับ มันจะมีการแชร์แพลตฟอร์มกับ Honda Civic ในรุ่นปัจจุบันด้วย ทำให้ระยะฐานล้อและความกว้างนั้นมันจะเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับ Honda HR-V ในรุ่นปัจจุบัน โดยทาง Honda เองนะครับก็ได้บอกว่า HR-V รุ่นนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้ดีขึ้น และก็จะมาพร้อมกับระบบการสะเทือนหลังอิสระแบบใหม่ด้วย จึงทำให้เจ้า HR-V SUV คันนี้นะครับมีความมั่นใจและก็มีความปราดเปรียว พร้อมกับยังมีการขับขี่ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ในส่วนทางด้านของเครื่องยนต์นะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะฮะว่าจะใช้แบบไหนนะครับ แต่อาจเป็นไปได้นะครับในสหรัฐนะฮะก็อาจจะใช้เครื่อง 2.0 ลิตร 4 สูบ 158 แรงม้า หรือเครื่องเทอร์โบชาร์จนะครับ 1.5 ลิตร 4 สูบ 180 แรงม้า ก็เป็นได้นะครับ และนี่ก็เป็น Honda HR-V ใหม่เวอร์ชันสหรัฐอเมริกานะครับ แน่นอนฮะ มันก็จะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันที่ขายในเอเชียอย่างบ้านเราเหมือนกันนะครับ แต่ดูจากทางด้านข้างตัวรถแล้วนะฮะ มันก็จะมีความคล้ายกับ Mazda CX-5 เหมือนกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ